หล่อเรียบหรูต้อง Civic FB เลยครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ วันนี้พามาชมรถหล่อๆหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Civic FB นะ คันนี้เป็นปี 2012 รถมือเดียววิ่งน้อยวิ่งแค่105,000 โลเท่านั้น ต้องบอกงี้ครับ รถไมล์105,000 โล ผมเช็คประวัติศูนย์นะครับ เรามีประวัติศูนย์อยู่เช็คศูนย์ที่ Honda ได้เลย เรารับประกันไมล์แท้ แต่ที่สำคัญคันนี้สวยมากเลย มาดูในคลิปกันนะครับ เป็นรถสีบรอนซ์เงิน Mac TC โคตรสวยเลยนะครับ แล้วก็หน้าเนี่ยเราทำเป็นหน้า minor change แล้วนะครับ ไม่ได้ชนนะ รถไม่มีชน เรารับประกันในสัญญาซื้อขายมา เดี๋ยวพาชมความหล่อของรถคันนี้กันนะฮะ ต้องบอกว่าตะกี้พี่อุ้ยบอกว่าโคตรสวยเลย ชอบมากพี่อุ้ยบอกว่ามีตังค์เดี๋ยวซื้อเลยนะ ซื้อให้แฟนนั่งเลยนะ สวยจริง สวยจริง ผมต้องบอกงี้นะครับ แล้วก็ผมใส่เป็น Mac TC นะ แต่เดี๋ยวค่อยชมความสวยกัน เรามาชมเรื่อง body กันก่อนนะครับ ว่าห้องเครื่องสภาพสวยไหมมีชนมีกระแทกอะไรมาบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าพูดเลยว่าไม่มีเรารับประกันในสัญญาซื้อขายนะครับคันหน้าเดิมๆเม็ดองเม็ดอาร์ครบ ต้องบอกงี้ครับ เราไม่ได้ใช่แค่คำพูดนะ เรารับประกันในสัญญาซื้อขาย เราระบุให้ชัดเจนเลยนะครับ ตามหน้าจอเลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เรารับซื้อคืนเต็มจำนวน ระบุในสัญญาซื้อขายทุกอย่างนะครับ มาเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงแบบสูงๆให้ดู แผ่นกรองความร้อนมีครบ สติกเกอร์ standard ต่างๆ มีครบมกครบนะ สติกเกอร์ standard สติกเกอร์น้ำยาแอร์นะครับ นี่สติกเกอร์เป็นเลขตัวถังนะครับ เอาไปเช็คเลข เอาไปเช็คศูนย์ได้เลย มาซูมใกล้ๆเผื่อลูกค้าอยากเอาไปเช็คศูนย์ เอาไปเช็คศูนย์ได้เลย ไมล์ผมแท้ตลอดนะครับ กล้านะ ผมกล้าขายแบบนี้นะฮะ เราไม่ได้เรื่องล้อเล่น เราขายรถด้วยความจริงใจนะครับ นะ ห้องเครื่องเนี่ยสภาพสวยเลย แล้วต้องบอกว่ารถคันนี้ขับดีมาก ช่วงล่างไม่มีดัง แล้วก็เงียบๆเลย คันนี้เป็นท่อเดิมนะ เราแต่งจัดทรงให้ แต่ข้อแม้ของผมคือผมจะไม่ทำท่อนะฮะ ลูกค้าอยากจะไปทำท่อดังๆ ใส่ปลายดังๆ เราแนะนำได้ เราพาไปทำได้ แต่เราขอไม่ทำให้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยพาพ่อแม่พี่น้องมาเขาไม่ชอบรถท่อดังก็เดี๋ยวจะทะเลาะเบาะแว้งกัน ให้ได้รถไปก่อน เดี๋ยวจะไปแต่งอะไรค่อยแต่ง แต่ทรงสวยๆหล่อๆเอาไปก่อนเลยนะครับ มาดูตรงนี้นะฮะ เนี่ยรายละเอียด texture ต่างๆของ Honda พวกกิ๊บเกิบเนี่ยคันนี้ยังมีอยู่ครบเลยนะ ดูนะฮะ กิ๊บเนี่ยไม่มีแตกที่บังสายไฟต่างๆ ที่วางแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ย กิ๊บอะสวยจริงนะครับมอนงมอน้ำใหม่กิ๊บเลยนะครับปักเปิกไดชงไดชาร์จเนี่ยไม่มีกรอบไม่มีแตกนะครับ ฝาครอบพลาสติกต่างๆ อยู่ครบนะครับ และที่สำคัญเนี่ยผมเคยบอกสำหรับเครื่องตระกูล R นะฮะ R18 R20 เนี่ยเราดูตรงนี้เลยช่องว่างตรงนี้ห้ามดำนะครับ เพราะว่าถ้ามันใส่ทั้งเส้นแปลว่ารถคันนี้เครื่องสมบูรณ์ทั้งตัวนะครับ เป็นจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆที่ดูได้นะครับ มาเราชมห้องเครื่องกันแล้วอยากจะให้ถ่ายมุมนี้ เป็น Mac TC นะครับ ยางใหม่ล้อใหม่จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้โหลดจัดทรง fitment ดีๆหนึบๆนะครับ ยาง 21545 ขอบ 17 นะครับ เป็นแม็กใหม่ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกกระจกพับไฟฟ้าอะไรใช้ได้ครบนะฮะ มาเดี๋ยวดูภายในกันก่อน ภายในเนี่ยคันนี้ต้องบอกว่าเป็น 1.8E เบาะไฟฟ้านะ แล้วอ่ะที่สำคัญดูตรงนี้ ผมท้าเลยไปดู FB ทุกๆคันนะ FB ทุกๆคันตรงนี้ลอกหมด นะครับคันนี้เข้าศูนย์เขาก็จะเคลม warranty ได้นะครับคือหมายความว่าไม่มีคันไหนไม่ลอกหรอกนะฮะแต่ลอกแล้วเขาดูแลหรือเปล่าแต่ลอกแล้วคันนี้เขาดูแลเปลี่ยนเบิกของแท้ให้ใหม่นะครับเพราะว่าเขามี Honda Care นะครับก็เบิกได้เลยนะครับเราดูตรงนี้ ปุ่มกระจกต่างๆนั้นไม่มีลอกนะครับตรงนี้ เช็ดทำความสะอาดได้หมดเลยนะครับมาเบาะไฟฟ้ามีครบพวงมาลัยมาให้พี่อุ้ยดูข้างในพวงมาลัยเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ ติดเครื่องเปิดแอร์เลย พวงมาลัยเดี๋ยวขึ้นไปรูปนิ่งให้จะบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆเลยนะฮะรถวิ่งน้อยไม่มีลอกนะ cruise control multifunction บลูทูธอะไรใช้ได้ครบเป็นแอร์ออโต้นะครับฝาครอบพลาสติกต่างๆที่ปิด AUX ปิด Power Outlet มีครบเลยนะฮะฝาปิดน้ำอะไรต่างๆปิดเก๊ะต่างๆไม่มีหักนะครับสภาพคันนี้เนี้ยบเนี้ยบจัดเลยเนี้ยบจัดดูเบาะก่อนเนี้ยบจัดเลยนะครับผ้าหลังคาสะอาดเอาดูผ้าหลังคาเลย ไอ้ดูผ้าหลังคาก่อนผ้าหลังคาสีเบจแต่ไม่มีเลอะอะ เลอะไหมวะเดี๋ยวเขินไม่เลอะไม่เลอะนะครับโอเคมาดูข้างหลังต่อ ดูตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ก่อนคู่มือมีครบคู่มือมีครบ คู่มือ book service มีครบเดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้เดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้นะครับภาษีต่อให้1ปีนะครับเต็มนะฮะภาษีต่อให้1ปีเต็มนะครับคู่มือตรงนี้มีครบเดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้นะมันเยอะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับเพราะว่าผมเก็บใส่รายละเอียดไปแล้ว นะครับไปเดี๋ยวดู ข้างหลังต่อเลย เบาะเป็นไงสวยไหม สภาพดีนะไอ้ย่นๆอย่างเงี้ยผมบอกก่อนนะไอ้ทั้งเบาะหน้าเบาะหลังที่มันย่นๆแบบนี้นะครับลูกค้ามันคือ texture เดิมของเดิมโรงงานนะไอ้ที่มาแบบว่าตึงๆแบบข้างหน้านะถ้าเป็นข้างหน้าแล้วแบบไอ้อ้วนๆอย่างนี้นะเบาะซีวิกอะไม่มีมันหุ้มมาใหม่ บางคันนะผมไม่ได้พูดว่าที่อื่นนะ ถ้าให้ดูเป็นความรู้ไว้บางคันที่เบาะไอ้ตรงเนี้ยไม่ย่นไม่เป็นจีบเป็นริ้วเป็น texture แบบเนี้ยแล้วเป็นตึงๆอะมันหุ้มมาใหม่แล้วนะครับสำหรับอย่างนี้คือ original นะพรมเพิ่มพยางมีครบนะครับไปดูทางด้านท้ายต่อ มาเดี๋ยวเปิดท้ายให้ เวลาถ่ายรถสวยๆมันก็จะสนุกดีนะเพราะว่าเวลาพูดอะไรมันก็สนุกดีนะครับเครื่องสมบูรณ์นะนี่น้ำเนิ้มออกท่อเลยนะครับเครื่องสมบูรณ์ที่น้ำออกท่อนะไป search Google ก็ได้ search Google ก็ได้รถเครื่องสมบูรณ์น้ำออกท่อไหมนะครับจะรู้เลยไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับเครื่องมือเนี่ยมีครบเลยหลุมต่างๆนะครับมีให้ครบนะไม่มีกระแทกนะ พื้นท้ายเดิมๆสีเหลืองๆครบๆไม่มีกระแทก นะครับ ก็นี่เลยฮะเครื่องมือมีครบไม่เคยติดแก๊สนะไม่เคยติดแก๊สเม็ดซ้ายเม็ดขวาเดิมๆคมตรงนี้มีให้ครบ นะครับ รถค่อนข้างที่สภาพดูแลดีเติม E85 ได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีคนเติมแล้วเขาเติม E20 ดีกว่านะครับเขาเติม E20 ดีกว่าใช้ได้ยาวๆกว่า นะครับมาดู fitment ทางด้านนี้ นะครับ ดูรอบๆไป เพจเพิดเดิมเหมือนเดิมนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คซีนตะคงตะเข็บดึงไป ไม่รู้จะดึงทำไม นะครับบางคนดึงไปดูไม่เป็นนะเนี่ย นะครับ แต่ต้องบอกงี้เรารับประกันในสัญญาซื้อขายแล้วเอาเราไล่ตะเข็บไปนะน็อตซอกอะไรไม่มีถอดมาเดี๋ยวปิดประตูแล้วดูความหล่อรอบคันกันดีกว่าไปจัดไปเลยครับ เป็นไง fitment ทางด้านนี้มันสวยอะสวยไหมไม่รู้นะ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงอะไรให้นะครับ คันนี้ 400% นะแล้วก็ไม่มีชนด้วยไม่เคยชนเลย นะครับ อ่ะปิดฝากระโปรงให้นะครับ เนี่ยขณะที่ใส่ตัวไม้ค้ำฝากระโปรงยังล็อกอยู่เลยนะถ้าบางคันเนี่ยหักไปแล้วมันจะแค่วางเฉยๆอันนี้ยังล็อกอยู่ นะครับ มาดูรอบคันกัน นะแก๊ปกันชน fitment ต่างๆสีโอเคหมดเลยเป็น silver จริงๆใสๆจริงๆนะครับเป็นแม็กเป็นสีแบบ TC105X นะสำหรับคันนี้นะครับไฟหน้าใสๆนะไฟหน้าไม่มีรอยไม่เคยล้างนะเป็นไฟสภาพใหม่เลย นะครับกิบๆเลยคันนี้มันรถใหม่เนาะคันนี้มันรถสภาพดีเลยนะครับนี่เลยมาให้ดูตรงนี้ ดูขอบกระจกคันนี้ไม่มีนี่ไม่มีเป็นฟองเม็ดๆนะ ไปดูได้เลยครับ Civic จะเป็นฟองเม็ดๆหมดแล้วตรงนี้จะเป็นรอยหมดเลยเหนียวๆคันนี้ไม่เป็น คันนี้ไม่เป็นคันนี้สภาพดีจริงๆนะครับผมยอมร้อนถ่ายให้ลูกค้าดูเลยนะ พี่อุ้ยบ่นเลยบอกโอ้โหเครื่องโทรศัพท์ร้อนแล้วนะถ่ายกลางแดดบอกไม่เป็นไรให้ลูกค้าดูสว่างสว่างเลย นะครับปะเดี๋ยวอีกสักรอบนึงแล้วเดี๋ยวไปลองขับกันแล้วนะครับนี่รถติดเครื่องอยู่นะต้องบอกว่าติดเครื่องอยู่นะแต่รถมันเครื่องสมบูรณ์แล้วก็มันนิ่งมากๆเลยนะครับ cat เคิร์ดยังอยู่นะไม่มีถอดนะครับรถผมลูกค้าจะไปถอด cat ไปแลกท่อซิ่งไปทำเอาเองผมไม่ทำนะครับเก็บไว้อยู่เหมือนเดิมเลยนะครับไปเดี๋ยวไปลองขับกันจัดไป โอเคครับมาเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับต้องบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยไปดูมาหลายคันนะต้องบอกเลยโลโก้ H Mark แดงที่พวงมาลัยเนี่ยจะลอกกันใช่ไหมถ้าบางคันลอกก็จะใส่โลโก้ H แดงไม่เป็นไรไม่ผิดแต่ต้องบอกว่าเนี่ยความสำคัญของรถคันนี้ขนาด H Mark ตรงพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆยังไม่ลอกเลยแต่ไอ H แดงผมมีให้นะผมมีแถมให้นะแต่ผมไม่แปะเพราะว่าผมจะให้ลูกค้าดูว่าเนี่ยมันไม่มีถลอกเลยแล้วพวงมาลัยเนี่ยเขาไม่มีเปื่อยไม่มีย่นไม่ได้หุ้มใหม่นะเพราะว่าหุ้มใหม่มันไม่ได้สภาพนี้อยู่แล้วเวลาหุ้มใหม่มันไม่ใช่ original จากเดิมโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วต้องบอกว่ารถคันนี้มาจากเดิมๆจากผมเนี่ยมันเป็นรถเดิมๆเลยเดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้ตอนที่เดิมๆผมก็มีนะตอนเดิมๆผมก็มีนะแต่อันนี้ผมก็มาแต่งจัดทรงให้แต่ไม่ได้เพิ่มตังค์ลูกค้านะคือขายราคาเดิมกับรถเดิมๆเลยนะครับเนี่ยปุ่มวิทยุต่างๆเนี่ยสภาพโอเคหมดนะครับเป็นแอร์ออโต้แอร์เย็นเลยนะครับเดี๋ยวรีแอร์หน่อยมันเข้าไปในกล้องแล้วแหละนะครับฝาปิด power outlet ตรงนี้อย่างที่ให้ดูในคลิปเลยแต่ถ้าดูเป็นรูปนิ่งจะดูเลยว่าสวยมากนะครับไป เนี่ยปุ่มสัญลักษณ์สามเหลี่ยมไฟฉุกเฉินก็ยังไม่ถลอกเลยนะครับถ้าไม่ติดอะไรเก็บไว้ใช้เองนะให้แฟนใช้เลยนะครับแต่แฟนเขาตอนนี้ไม่ได้ใช้รถนะครับลูกเล็กเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็โอเคขายซะ <laughs> นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเรา ไปลองกัน ไม่ติดนะ ขึ้นเนินตรงนี้ผมขับรถเตี้ยมาเนี่ยเรารู้หลบรู้หลีกเนี่ยยังไงไม่ติดใต้ท้องอยู่แล้ว ข้อดีของ Civic ต่อให้คุณโหลดเตี้ยยังไงอ่ะมันจะไม่ค่อยติดพื้นครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมันจะมีแพเครื่อง มันจะไม่เหมือนพวกแจ๊สซิตี้นะฮะที่โหลดแล้วก็จะติดพื้นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลทั่วไป นะฮะเนี่ยช่วงล่างคันนี้ไม่มีดังเลยนะครับพวงมาลัยตรงเพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่า Civic FB Boy เนี่ยข้อดีของเขาที่ผมชอบคือ มันเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ มันจะลดความจุกจิก เรื่องปั๊มน้ำมัน power น้ำมัน power รั่วซึมเนี่ย แล้วก็พวงมาลัยจะขับสนุกขึ้น เบาขึ้น คมขึ้นนะครับนะฮะข้อดีนะ ข้อดีของรถ rack ไฟฟ้านะครับ ผมถึงชอบรถ gen ใหม่ๆ เพราะว่าข้อดีเขาเป็นอย่างนี้แหละฮะ และเนี่ยช่วงล่างคันนี้ไม่มีดังเลย แล้วผมจัดทรงที่ร้านเพื่อนผมนะ NPP ก็ ประสบการณ์ดีอะนะครับ คือ feel ดีเลย feel ดีเลยนะครับ เซตใหม่ทุกอย่างน้ำมันเปลี่ยนซีลคือเหมือนโช้คใหม่เลยนะครับ แล้วก็fitment สวยเลยนะครับ ไม่ต้องไปแก้เลยนะครับ ใช้ได้เลยประมาณเป็นปี นะครับนะเดี๋ยวเราลองขับนิดนึงนะครับ เนี่ยท่อเดิมๆ ซัดเลยนะ ไม่มีดัง รถผมเงียบๆนะครับ แต่แรงท่อเดิมแรงอยู่แล้ว นะครับ cruise control ใช้ได้ครบนะครับ cruise control มีครบนะครับ ปล่อยมือขับได้เลย นะครับ นี่ปล่อยมือขับไม่ทำอะไรเลยนะ autopilot ปะเนี่ย ไม่ใช่รถไฟฟ้านะ แต่รถมันใหม่ รถมันสมบูรณ์ครับ เราทำได้เลยทำอย่างนี้ได้เลยครับ รถดีๆ เนี่ยใครหารุ่นนี้อยู่นะ มาเหอะมาซื้อคันนี้เลย นะครับ ปล่อยมือปล่อยขาทำอะไรนั่งเฉยๆจุดบุหรี่ดูดก็ได้นะเนี่ย นะครับรถคันนี้มันสมบูรณ์อ่ะ มันไม่มันตรง เนี่ยผมซื้อเพราะว่าคันนี้มันสวยไม่น้อยนะครับ โม้เลยอ่ะ โม้เลยผมพูดไปเลยผมโม้เลยรถคันนี้โอเคครับ ถ้าใครชอบถูกใจดูรถคันนี้ดูรูปเพิ่มเติมทางด้านขวานะเข้าไปดูที่หน้าเพจนะครับตี๋บิ๊กรถสวยพิมพ์ได้เลยนะครับ รถคันนี้อยู่หน้าเพจอยู่แล้วนะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนเดี๋ยวก็เจอเลยมีรูป30 4 30 รูปถึง 40 รูป ส่วนเบอร์โทรเบอร์รายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับใครดูแล้วโอเคพี่ผมซื้อแล้วผมโอเคแล้วไม่ต้องดูแล้วรูปนงรูปนิ่งจะโทรคุยกันเลยยกหูโทรคุยกับผมได้เลยนะครับ แล้วเหมือนเดิมครับ เต็นท์ผมอยู่ถนนรัตนทิเบศติดสถานีรถไฟฟ้าไซมาหรือใกล้ๆสะพานพระนั่งเกล้านั่นเองนะครับถ้าข้ามไปก็เป็นท่าน้ำนนท์สนามบินน้ำนะฮะหรืออยู่ถนนรัตนทิเบศนะครับยกหูเบอร์โทรเบอร์ต่อได้เลยจัดเต็มฟรีดาวน์เหมือนเดิม หรือว่าใครมีเงินสด จบสดได้เลยไม่มีเก็บเพิ่มเติมไม่มีเก็บแว็กเจ็ตหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะเพราะรถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับผมแต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ ไม่มีค่าจัดไม่มีค่าโอนนะคลิปนี้พูดยาวแล้วใครสนใจยกหูโทรคุยกันหรือ add ไลน์มาคุยกันดีกว่านะครับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ